สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wealthy Rich Channel นะคะ คลิปนี้เล็กจะมาบอกวิธีการป้องกันยุงในระหว่างที่เราเลี้ยงแหนแดงนะคะ สิ่งนี้เราควรรับผิดชอบต่อครอบครัวของเราแล้วก็ชุมชนด้วยนะคะ เพราะว่าการเลี้ยงแหนแดงเนี่ยจะทำให้มียุงแน่นอนนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าแหนแดงกระจายเต็มแล้วนะคะ ยุงไม่มีมีค่ะท่านผู้ชมมีเพราะว่าเล็กพิสูจน์ดูแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้คือยุงบินเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่พอใช้แบบนี้แล้วนะคะทำวิธีนี้แล้วยุงไม่มีเลยค่ะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้เล็กด้วยนะคะ เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆ และมีประโยชน์กับท่านผู้ชมค่ะ ทีนี้นะคะก่อนไปดูฝากบอกนิดนึงว่าแหนแดงมีประโยชน์มากจากการที่เล็กใช้นะคะ คือใส่ผักใส่ต้นไม้ใส่พริกที่เหลืองๆนะคะท่านผู้ชมก็คือใบเขียวขึ้นมาเลยโดยเฉพาะมะละกอนะคะมะละกอที่นาเนี่ยเล็กใส่ประมาณแบบเป็นกิโลเลยนะท่านผู้ชมประมาณนะคะ หมายถึงว่าเก็บขึ้นมา สดๆเนี่ยมีน้ำมีอะไรด้วยเนี่ยเป็นกิโลนึงใส่นะคะ จากที่มะละกอเหลืองๆนะแล้วไม่ค่อยได้รดน้ำตอนนี้เขียวมากเลยค่ะ คือในแหนแดงมันมีไนโตรเจนสูงเขียวและสวยมากๆเลยนะคะ เล็กก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกบ้านที่รักเกษตรอินทรีย์แล้วก็อยากให้สิ่งแวดล้อมดี ชีวิตเราปลอดภัยนะคะ อยากให้ปลูกแหนแดงไว้ใส่ข้าวใส่พืชผักเป็นอาหารสัตว์ดีมากๆเลยค่ะจากนี้ไปเดี๋ยวเล็กจะกลับกล้องและพาไปดูนะคะว่าเล็กใช้อะไรถึงทำให้ไม่มียุงลาย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ขอกลับกล้องมาทางนี้นะคะ จะได้ดูชัดๆนะคะ นี่คือแหนแดงที่เล็กเลี้ยงไว้นะคะท่านผู้ชมจะให้ดูก่อนว่าขึ้นชั้นสวยมากๆเลยนะคะ ถ้าหากใครเจอปัญหาที่เลี้ยงแหนแดงไม่สวยปรึกษาเล็กได้เลยนะคะท่านผู้ชมดูนะ สวยจนไม่อยากเก็บเลยค่ะดูค่ะ ขึ้นชั้นปีนกันขึ้นมานะคะ สวยมากๆเลยทั้งๆที่นี่เล็กเลี้ยงใส่กระมังแล้วก็น้ำประปานะคะท่านผู้ชมดีมากๆเลยดูค่ะ อันนี้เพิ่งเก็บไปส่วนหนึ่งก็จะเหลือไว้หน่อยเพราะว่านี่ค่ะขึ้นชั้นสวยมากๆเลยเนาะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าเล็กใส่อะไรในการป้องกันยุง ท่านผู้ชมจะสังเกตนะว่าให้ดูก่อนนะคะ มันจะมีช่องว่างเนี่ยหลายท่านบอกว่ามันขึ้นจนแน่นจริงๆแล้วมันมีช่องว่างนะคะ บางทีมันมีแมวมีสัตว์เลี้ยงอะไรมายุ่งกับแหนแดงเรานะคะ ก็จะมากินน้ำกินอะไรอย่างเงี้ยแหนแดงเราก็จะเปิดออกนะคะท่านผู้ชมมีช่องว่าง เพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันด้วยเนี่ยค่ะทรายอะเบตค่ะทรายอะเบตนะคะ ให้ทำแบบนี้นะท่านผู้ชมก็คือไม่อันตรายนะทรายเบตมันจะป้องกันไม่ให้ยุงมาวางไข่ถึงวางไข่นะคะ ยุงก็จะไม่ฟักตัวออกมานะคะ ตรงนี้ช่วยได้เยอะมากเพราะก่อนหน้านี้เล็กไม่ได้ใส่คือยุงบินเต็มเลยนะคะ ในบริเวณที่มืดๆอับๆอย่างเงี้ยยุงจะเยอะหลังจากที่เล็กแก้ปัญหานี้ก็คือไม่มีนะคะ ไม่มียุงแทบจะไม่มีเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยดีมากๆ ให้ใส่ประมาณนี้นะเล็กสั่งมาจาก Shopee หรือ Lazada นะคะ ประมาณ 199 บาท ได้ตั้งหลายซอง ประมาณ 10 ซองได้นะท่านผู้ชม แล้วก็ใน 1 ซองเอามาแบ่งออกประมาณ 3 ก้อนนี้นะคะ เนี่ยตักใส่ช้อนแล้วก็ผ้าก็เป็นผ้าซับในอะค่ะ ผ้าบางหน่อยนะคะ ถ้าผ้าหนาก็คือทรายมันจะไม่ออกฤทธิ์ออกมานะคะ แล้วก็เวลาที่เล็กเก็บแหนแดงไปให้ไก่เนี่ย ไก่ก็กินนะท่านผู้ชม แล้วก็แมวก็มากินน้ำ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ได้มีอันตรายอะไรมากมายนะคะ คือวางใจได้ บางทีแมวเล็กอะ เล็กซื้อปลาเผามาเนาะ ปลาเผาบางร้านนะคะ บางร้านก็คือซื้อมาลองหลายครั้งแล้วนะคะ แมวไม่กิน แมวไม่กิน ปลาทูบางร้านแมวไม่กินนะคะ ไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่า เพราะว่าแมวเขาจะมีแบบว่าความรู้สึกเนาะ อันไหนปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะกินนะคะ พวกสัตว์จะไวกว่าเรานะ แล้วก็เนี่ยแมวเล็กก็มากินน้ำนะคะ เล็กก็จะสังเกตดูว่าก่อนที่ใส่ลงไปแมวกินน้ำไหม แมวกิน หลังจากที่ใส่ตัวนี้นะคะ ทรายอะเบทลงไปแมวก็กินน้ำ แล้วก็แมวก็แข็งแรงปกติดีนะคะ ไม่ได้มีอะไรเนาะ อันนี้ก็คือป้องกันไว้นะคะสำหรับคนที่เลี้ยงแหนแดงแล้วแบบมียุงนะคะ มีแน่นอนเนาะ ให้ใส่ไว้ค่ะ เนี่ยก็กะละมังละเนี่ย 1 ก้อนนะคะ ทำก้อนเล็กๆประมาณเล็กก็อย่าเล็กกว่านี้นะคะ แล้วก็ใหญ่กว่านี้ก็อาจจะได้นะคะท่านผู้ชมเนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยดู คือความจริงแล้วสีจะเขียวกว่าในกล้องนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากๆเลย แล้วถามเล็กว่าเลี้ยงในไหนที่เล็กชอบนะคะ เลี้ยงในกะละมังเนี่ยแหละค่ะท่านผู้ชม ขนาดในบ่อกระชังใหญ่ๆนะ คือมันเปลืองน้ำนะคะ ส่วนในกะละมังเนี่ย คือแหนก็กินน้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ นานๆทีเราถึงจะได้มาเติม เนี่ยกะละมังหรือจะเป็นเนี่ยค่ะ กล่องโฟม สวยมากเลยค่ะท่านผู้ชมเนี่ย นี่นะคะ ขึ้นชั้นเนี่ย สวยมากๆเลยนะคะ ถ้าใครเลี้ยงไม่สวยก็ปรึกษาได้นะคะ บางคนแรกๆเลยเล็กเลี้ยงก็ไม่เข้าใจนะคะ แหนแดงก็ไม่สวยเหมือนกัน เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลยค่ะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ก็สวย แป๊บเดียวขึ้นชั้น แป๊บเดียวขึ้นชั้น แล้วเล็กบอกเลยนะว่าใช้ประโยชน์ดีมาก บางทีสวยจนไม่อยากเก็บ แล้วบางทีก็ไม่ทันนะคะ คือให้ต้นไม้เล็กปลูกต้นไม้เยอะมากท่านผู้ชม เยอะมากนะคะ ในนี้มีแหนแดงด้วย บวกกับปุ๋ยคอกนะคะ เศษอาหารต่างๆ เนี่ยค่ะ พริกนะคะ เนี่ย คือเยอะมากนะคะ เนี่ย ติดลูกติดดอกเยอะมากนะคะ ใส่อะไรก็งาม อยากให้เลี้ยงนะคะ โอเค คลิปนี้ว่าจะมาสั้นๆนะคะ ก็มาบอกวิธีการป้องกันยุงนะ ง่ายๆเลยนะคะ เล็กหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สำหรับคลิปนี้เล็กต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ